มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ที่เด็ดหรืออันนี้ที่เด็ดคะ
อันนี้เด็ดกว่าค่ะแม่เดี๋ยวไปเก็บเลย
ขอกินหน่อยค่ะ
อันนี้เด็ด อันนี้เด็ดค่ะนี่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือยังไงคะ
อันนี้คือข้าวกุ้งแกะเอง
อันนี้อันนี้ให้แบบประชดลูกค้าปะคะ
ไม่ไม่ไม่ด้วยความที่แบบว่าอยุธยามันมีกุ้ง
อ่
อ่
เยอะ เราก็
า
า
แล้วก็ให้กันไปเลยจุกๆจานหนึ่งครึ่งกิโล
แล้ว
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่ะเราหั่นเอาไป
อยากจะให้ดูไซส์ของกุ้ง
อุ้ยมันใหญ่มากคุณผู้ชมดูแล้วดูมันดิ โอ้ my god
ว่าราดมาพร้อมกับมันกุ้งเอ่ยไข่กุ้งเอ่ยบ้าไปแล้ว
แล้วเขาจะมาพร้อมกับสามน้ำจิ้มนะคะเป็นแบบว่าอันนี้เป็นพริกตำซีฟู
แล้วก็มีซี้ฟู้ด
ดแล้วก็เป็น
พริกน้ำปลาบีบมะนาวหอมๆโอ้โห
เป็นยังไงคะ
ดีมาก
ไข่ขออนุญาตราดน้ำจุ้มน้ำจิ้มนะคะ
มันกุ้งดีมากเนื้อกุ้งเด้งมาก
จริงปะเนี่ย
เวลาไข่กินอะไรแล้วอร่อยอ่ะไข่จะชอบแบบกินเสร็จแล้วหลับตาเป็นไงเด้งเลยเหรอมันเด้งคุณผู้ชมดีมากถ้าอยากจะกินเมนูนี้
อืม
จองผ่าน Facebook มาก่อนเพราะว่าถ้า walk in มาหน้าร้านเนี่ยอาจจะรอนานนิดนึงน้ำจิ้มเป็นไง
อืม อร่อยมากเมื่อกี้อาจจะกินกุ้งคำโตไปหน่อย ขอชิมอีกรอบนะคะ
คือต้องบอกว่าคือเขาเขาแกะมาให้เนี่ยแกะให้มาแบบดีมากตรงส่วนหัวเนี่ยเขาก็เอามันมันมาด้วย
อืม คือเป็นจานที่ทำให้รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราอยู่อยุธยาแล้วจริงๆ
อืม เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือกุ้งอร่อยมาก